ฝรั่งเศสรศหนึ่งร้อยสิบสองแบ่งใช่ไหมครับ ยุคล่าอาณานิคมเผอิญฝรั่งเศสเป็นคนแบ่ง เส้นเขตแดนไง เขาเป็นประเทศอะไรล่ะ ประเทศมหาอำนาจ เราสู้เขาไม่ได้หรอก แล้วเขาจะขีดตรงไหนล่ะ ไม่ต้องบ่นหรอกครับเป็นเราเราก็ทำก็คือ เส้นเขตแดนน้ำโขง ให้ใช้ร่องน้ำลึกเป็นเส้นแบ่งเขต โดยเอาร่องน้ำลึกติดประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขต ถ้ามีเกาะ ให้เอาร่องน้ำลึกระหว่างเกาะกับประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขตมันฉลาดไหมครับ ฉลาดนะ สมัย เสด็จปู่ทำอะไรได้ครับ ก็เขาไปหามหาอำนาจไง ใช่ไหมครับแต่ เกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ ใกล้อธิปไตยฝั่งไหน ก็ขอให้เป็น ของฝั่งนั้นเห็นไหมครับนี่คือเราไป เริ่มฉลาดแล้วแล้วก็เริ่ม balance power ทางทหารเริ่มใกล้เคียงกันเริ่มเราเริ่มมีพลังต่อรอง เกาะดอนที่ใกล้ประเทศไหนให้เป็นอธิปไตยของประเทศนั้นที่เกิดขึ้นใหม่นะ เราก็เลยได้เกาะเพิ่มเห็นไหมครับ ขึ้นมาบ้างจากน้ำลด นะแล้วก็ สันทรายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเป็นเกาะอย่างเงี้ย